โอ้ยมองออกได้ไงวะเนี่ยทีนี้ อ่านต่อไปไหนยี่สิบ ที่มันตรงกัน เหมือนขั้นผ่าเด้ออยู่มือซ้ายนี่เด้อ อ่ะ สิบสาม อืม ตัวนี้ทีนี้ ไหนสิบหก สิบหกอืม
สิบหก สออีมสิบ
สออีบอสิบ หก
อันนี้
อือฮึ ต่อมา เอาเลขที่หนูอ่านออกก่อน
สิบงู
อืม
พ่อมีงองู
งองู สอองอ
สิบพระองค์
สิบหกสองอ
สองสิบสอง
ต่อไป
สิบสอง สิบ ห้า สิบเก้า
อืม ต่อไป สิบอะไรเนี่ย
สี่สิบสี่
หืม
สี่สี่สิบห้า
หืม
สี่สิบสี่
อยู่ข้างขาเด้ออยู่ข้างขาเนี่ย
เอ้ยหนึ่งสี่
ฮะ
หนึ่งสิบสี่
หนึ่งสิบสี่ก็อ่านว่าสิบสี่
ห้า สิบสี่สิบสี่
เออเดี๋ยวเขียนไหนไหนไหนคำว่าสิบสี่ไหน
อี อีอีอี อี
สุดท้ายคำว่า เออสิบอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ย
สี่
สระอะไรเนี่ย
สิบแปด
อืมสระอะไร เขาเรียกสระอะไร
อู
สระเอ โอ้ย เอามาตัวนี้ตัวนี้
อ่ะ ทำไมต้องทำให้จบ
อ่ะ
ต้องกี่เล่มมา
จบจบบอร์ดจบบอร์ด
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกมิยอโคราชอีสานตอนล่างและ
Look at kid in the picture.
ง่วงแล้วอ่ะหนู
Can you identify their
ว่าแล้วอ่ะ
school bag from the right grid?
ง่วงแล้ว
ยังยังไม่ง่วง
หนูตัวถูกนิดนึง
บอบอบอ หืม
อีนางอันนั้นมันบอกว่าเจ้านะเจ้าว่าให้มาหาเสาร์วันเสาร์มานะ
จะมาตรวจอะไรยังไม่ทำเลย หืม
มันมาหาเพิ่นน่ะบ่พบจักเทื่อมันว่า
อ่ะ
อีวันน้อยนะ
<laughs>
อ่ะ
ค่าน่ะ
บอเออ
อื
บ่เพิ่นเป็นนักเรียนเก่าของแฟด
ม
วันนี้เขาเต้ยนะเวลามันเว้า
อืม
เอาปเกะแบบกือ
มัน ฉันก็อยากถามเนาะ
เอาปเกะกือก็
แม่ละมื้อนั้นเพิ่นสวัสดีแม่
เอาปเกะกือ
อืม
อืม
เอาปเกะกือก็
เพิ่นสวัสดีแม่แม่ก็เลยว่า เอ้าก็เลยว่า
เอาลาปเกะกือ
อยู่มอไหนนี่
อืม
มสี่ครับลูกศิษย์ครูแฝดว่าซั่นเออ
เออ ของเตยอืม
แม่ก็เลย เออ
มันบกม่วง
พอไอ้เพชรเว้าเรื่องทุนแม่ก็เลยเออ
เคเออ
อืม
หน้ามาเทืองแกง เติมแกงควาย
ก็เลยให้พูด
อีอี
อันหนึ่ง
อืมอืม
อี
ดีแหละ
สีม่วง สีม่วง สีเขียว
เวลาสิให้ขอให้เงิน
อา สีสีม่วงสีม่วงสี
หมูมันน่ะ
อืม
แลกกันนะกันเลย
อืม
เจ้านา
อื
มันขอได้ทุกเดือนบ่
ม
บ่มีคน มีเงินมาให้เงินทหารแน่ที่ขอกับคนรวยๆแถวเขมราฐ พวกน้องแพรพวกนี้นะพวกเป็นเป็นนั่นโกนะ แล้วก็คนรวยแบบศิษย์เก่าที่ได้โรงงานได้อิหยังอะ มาลดหย่อนภาษีนะเขาเอามาเดือนละสามหมื่นห้าหมื่น ไอ้เด่นเป็นผู้หาเล็กน้อย ไอ้เด่นดูที่เธอมีเงินไหม
อ่ะเช็ค
หนูดูข้างหลังตาเฉลยก็ได้
อืม โอเคถูกหมดอ่ะต่อ
ยืดยืดได้ถูกเลย
เรียงลำดับเด้อ
ขอดูเฉลย
มันจะไม่ให้เบิ่งเฉลยแบบนี้
ขี้โกงหนูขี้โกง
เออขี้โกง Have you ever realized right silkworm silkworm คืออะไร รู้ไหม
ขี้หมา
ไม่ คือหนอนไหม Please reorder the picture according the growth of silkworm then match them with the circle on the right เรียงลำดับใช่ไหม อะไรมันจะเกิดก่อนเกิดหลัง
อย่างแรกที่เกิดก่อนคืออะไร
อ่ามีไข่ก่อนเนาะอือฮึ แล้วต่อมาต้องเป็นอะไร อ่าฮะ ต่อมาก็เป็น
สรุปว่าได้บ่ล่ะอั่น
ก่อนมันจะเป็นตัวโตมันก็ต้องเป็นตัวเล็กก่อนสิ
โทรศัพท์เข้าจอ อั่น ทีวี
ได้แล้ว จะส่งมือให้ ตรงนี้
เธอ เธอใจเย็น มันก็ต้องเป็นจากใบไม้ตัวนี้ก็